ช่างเขาเถอะจะเป็นอะไรเนาะ
เป็น
เป็นอะไรเดี๋ยว อันเนี้ยคือเป็นอะไร
เออ อย่าไปหลายๆ ซะนะ
ไม่ได้ห้าม
เอา ห้ามได้ เจ้าของบ่ห้ามเขาแหม
ก็ไปบอกแล้วว่าไม่ให้เอา แชร์ได้ แต่ว่าคลิปก็คือแบบต้องขออนุญาตเราก่อน
คลิปเก่งเป็นคนทำ แต่แม่เป็นนางเอกไง
เออ เก่งก็บอกว่า เออ ก็แล้วก็แล้วไป
ชื่อว่ายังไง
ชื่อว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้
ต้องจำ
<laughs> ทำไม ก็ไปบอกเขาแล้วว่าทีหลังขออนุญาตด้วยนะ อย่าทำแบบนี้
ขออนุญาตเฉยๆ ไม่ได้ ขออนุญาต ผู้ใดก็อนุญาตได้ แต่ว่าความสามารถของเรากับความสามารถของเขา
ถ้าเห็นคลิปเราอะแชร์ได้ไม่มีปัญหา คือแชร์ไปได้ แต่ว่าถ้าไปดูด อันนั้นคือเขาดูดคลิปไง ดูดแล้วก็ไปลงช่องเขาเอง
มันมีคนบอกให้แม่ฟังสิ แม่ก็เลยสงสัย แม่ก็เลยถามเก่ง
เออ
บัดนี้ถ้าเก่งไปโพสต์ว่าไม่ได้ขออนุญาต บัดนี้มาดามไก่ก็เดือดร้อนนี่เก่ง
เออ
เหลือโตน เหลือโตนมาดาม
ไม่เกี่ยวกับ
เออ ก็เลยบอก กะเบิ่งหรอก กะเบิ่งแล้วก็บอกแล้วล่ะ มาดามไม่เกี่ยวกันนะคะ
เป็นอีกคนนึงนุ่น
โอ้ คำว่ามาเกี่ยวนี่ เพิ่นก็เคียงอยู่ดี
<laughs> ไม่ใช่
มาดามไก่เป็น FC เรานะคะ
หลายๆ คน FC ก็สงสัยว่า เอ้า แล้วแชร์ได้ไหมนู่นนี่นั่น คือพูดง่ายๆ ว่าดูได้ แชร์ได้ปกติ แต่ว่าไม่อนุญาตให้แบบว่า ดูดคลิปเราไปลงของตัวเอง
ไปลงในเพจของตัวเอง
ใช่
ไปลงเป็นคลิปของตัวเองอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่าแม่เป็นนางเอกนะ
เออ แต่ว่าแชร์ได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยากได้จริง ๆ ก็ทักมาขออนุญาตก็ได้
ให้อยู่ติ
ก็ต้องถามว่า เออ เอาไปทำอะไร จุดประสงค์อะไร อย่างเช่น อยากเอาไป ถ้าแบบเอาไปทำข่าว ไปทำอะไร เออ เอาไปทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย เป็นข่าวพอดี
เออ แต่ว่าถ้าเอาไปแบบว่าไปสร้างรายได้ของตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้
บอ มันก็เป็นที่ถามเนี่ย มันมีคนมาบอกแม่ไงว่าเขาเห็นในอีตรงนี้เยอะ ว่าไม่ใช่เพจของเก่ง แต่ว่าเห็นแม่เยอะเลย
เห็นเยอะเลยครับ ไม่คืออ้วนแท้
เนาะ เก่ง ไม่อ้วน
ทำไมอ้วนดี แล้วดียิ่งใส่ไม่มีผมอีก ยิ่งแบบว่า <laughs> ดูดิ เหมือนหมูเด้งเลยอ่ะแม่
<laughs>
เนี่ย มันเหมือนหมูเด้งจริงๆ นะ
เก่งก็เห็นซังแม่อยู่ มื้อนี้น้องเทนมา น้องเทนรอเก่งก็ไม่มา
น้องแทนไหน
น้องเทนที่เป็นฟาร์มอะไรกับคุณนายน่ะ ที่เขาเคยมาน่ะ
อ๋อ แทนขอนแก่นน่ะเหรอ
โอ้ แทนขอนแก่น น้องแทนมาถ่าเก่งอยู่ว่าซั่น
ติ โอ้ย ขอโทษนะครับ ขออนุญาต
น้องเทนเขา อันว่าเฮาสิปิดร้านแล้วเขาเลยฟ้าวมา บัดนี้มาดามมาจากอเมริกาด้วย
เหรอ โอ้
มาดาม
อ้วนเนาะ
เนาะ เก่งแม่คืออ้วน
ผู้ฮ้ายน่ะ
เอาแม่ก็บ่สวยอย่างเทียได้เลยเก่ง ความสวยไม่ปรากฏของ
เออ ความสวยไม่ปรากฏ
แต่ว่าจำใจว่าเจ้าของสวย เออ ซื่อเด้
สวย นี่ครับ ดูนะ ทุกส่วนแบบอุดมสมบูรณ์ไปหมดเนาะ
หีแม่บ่ หีแม่ หีแม่ก็ใหญ่เด้เก่ง มันใหญ่ไปเบิดเด้เก่ง
<laughs> ทุกคนดู มันชุดนี้มันดูแบบว่าเนาะ มันเต็มไปหมดเลย
อันนี้หมูสี่ชั้นนี่ บ่หมูสามชั้นนี่
แต่ดีนะ อันผิวเนียนอยู่นะ
อุ้ย ผิวแม่ขาวแม่สวยเด้อ
เออ ผิวเนียนอยู่นะดู
เบิ่งยุงกัดแม่ดูเก่ง ผิวแม่งามว่ะ
เออ ผิวสวย
เก่ง มีมื้อนี่แหละ เก่งชมว่าแม่สวย
เออ เขาบอกว่าเนื้อนมไข่เนาะทุกวันนี้ดูดิ
เก่ง ถ้าคนอายุสิ 60 แล้ว มาแข่งกับแม่เด้อ ท้องเพิ่นยานเป็นฮังปีแตนฮัง
ก็เขาผอมไง ตัวเองอ้วนไง
บ่ เพิ่นอ้วนก็มีได้เก่ง
เนี่ย
เขาเอิ้นว่าท้องงำหี
มันปิดเหรอ
เออ มันปิด ท้องมันสิตกเตเซลง ถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าถอดสิ้นออกบ่เหลียวเห็นได้เก่ง
อ๋อ แล้วสิสีจังได๋
มันอยู่จังสี่
แล้วเขาจะสีจังได๋
เฮ้ย บอกไปทั่วเก่ง
ดูดิ หมูเด้ง ดูหมูเด้ง หมูเด้ง แม่
ว่ามันอ้วนอีหลีเก่ง
เออ อ้วน
เนาะ แล้วบางขาแม่ก็ใหญ่เนาะ แล้วบางนี่ ขาแม่ก็สวย
สวยครับ โอ้ ดู